เอาเลย นั่นไปแล้วเอาดิดิลงตึ๊บ เรียบร้อย
มันมาไงวะ
ดึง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 
เฮ้ยมาเฮ้ย
พอ
พอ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 วางวาง
ฮะ
เฮ้ยมึงเฮ้ยมาจากทางไหนล่ะ
เนี่ยมันวิ่งออกมา
ออกจากในรู
ดูไอ้หลงอะ
เดี๋ยวสาม
สามแล้วสามแล้ว
เฮ้ยหรือว่าอยู่ในถุงมึงเปิดมึงดูในถุงดิ
ไม่
ไม่ตายหมดแล้วในถุง ออกจากนั่นแหละเห็นออกมาอยู่
อ้าว
มันก็นอนคู่สองตัว
เหี้ยแล้วรูนี้แผดหมดเลย
สุด
เออ ลวด
เฮ้ยหนูมันอัดปอนเนี่ยรูเนี้ย
ไอ้แดงแม่ง นู่นน่ะไอ้แดงไม่ ความเก๋าสู้ไอ้หลงไม่ได้เลยมึง
สวย
อย่างไร
โอ้ยอีพี่ ไม่งับคอหัก
ไหนปื้ดไหน
ผมดูเอง
ว่าหักเลยดิ
งับคอหักเลย
เฮ้ยไอ้เฟิร์ส มึงมาคุณหนูทำไมไม่เรียกกูมั่งวะ
เฮ้ยแต่ได้ยิน
เออกูยังว่าอยู่
เสียงเหมือนด้วย
กูนึกว่าเสียงมันอยู่ตรงโน้นเมื่อกี้ก็ได้ยินอยู่
เอ้าไอ้ที่พวกเลี้ยงหมูเลี้ยงวัวก็ไม่
ไม่มี มันอยู่แถวนี้เมื่อกี้นี่ใกล้ๆ
เออเนี่ยเสียงเหมือนอยู่บ่อตรงนั้น
เนี่ยไม่ใช่อยู่กับต๊อปนี่เหรอ เขานั่งกินเหล้ากับต๊อปนี่กันประจำอยู่
ไอ้ที่เสียงอยู่บ่อตรงนั้น
เสียงเหมือนอยู่บ่อเนาะ
เออเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอ้าวห่วยวะ
เฮ้ยเฮ้ยทีเดียว
เสียงมัน
เฮ้ย ไอ้เฟิร์สไอ้เหี้ย
เรียกพวกเราเองเหรอเมื่อกี้เนี่ย
เออ
ไหนมันตามมาตอนเราออกมาเนาะ
หลง
เห็น
เริ่มมาดู
เป็นไหนกันวะ
หลบนี่
มันอาจจะยังไม่รู้ตัวนะตอนนี้3 วัน 4 วัน
รู้อย่าง
คนตายนอนตายอยู่มันก็จะรู้ตัว
รู้ไหม
รู้สึกแต่ว่านอนอยู่เฉย
เป็นอาทิตย์หนึ่งเป็นอาทิตย์แต่ไม่รู้ตัว
อ๋อก็ลุกขึ้นมาธรรมดา
ก็ใช้ชีวิต
วนเวียนอยู่ในบ้าน
อาจจะสงสัยว่ากูทำไม ไปนี่ไม่ได้อะไรทำนองนี้
กูคุยกับใครไม่ได้วะ
ประมาณนะ
เฮ้ยมึงก็ลองโทรไปคุยกับเขาดู
ไอสัตว์ก่อนเขาตายก็เพิ่ม ไอ้นี้อยู่
เพิ่มเพื่อนผม2 วัน
เออ
เหรอ
สอง
เออ
ใช่ 2 วัน
วันกูอีก กูก็โดน2
ผมอีก
วัน
ของผมก็2 วัน วันเสาร์มั้งเนาะใช่ป่ะ วันเสาร์วันที่แกกินวันแรกอ่ะนั่นแหละ
เออ
เพิ่มมาก็ไปรับ
กูยังไม่ทันได้รับเลย
แล้ว
พูดถึง มันมีเสียงเรียกจากไอ้ลง
เออเมื่อกี้เนี่ย
มันตายไปแล้ว
ถ้าเป็นกลางคืนคนเดียวคงจะ ป่าราบ ประมาณเนี้ย ยิ่งกว่าไวยราบ
กูไม่วิ่งแล้วกลางวันแสกๆให้กู
โอ้ยกลางคืนแล้วเป็น รถมอเตอร์ไซค์ไปปูนกบเลยละ
เอาเรื่อง
อ้าวไอ้เหี้ยแล้วมึงเอามากบรูทำไม
ใช่ รัดเลยรัดเลยเฮียนี่รัดเลย
โอ้โห
รัดเลยแมว ไม่ม่วน
ตามมาหอบเลยมึง
ไอ้หลงนี่เก๋าแน่นอนเลยมัน
ประสบการณ์มาเยอะ
ไอ้แดงรอแดกอย่างเดียวเลย
ไอ้แดงกำลังจะเป็น
มุน
กำลังฝึกประสบการณ์เหรอ
เอาไปไหนไอ้แมวไอ้เด็ก
ไอ้นั่นนอนอยู่นู่นเมื่อกี้นี่
นอน เนี่ย นอน
นั่นแหละ
ตามมาหอบอะไรเงี้ย
อันนั้นหมาคุณนายเนี่ย หมาคุณนายนอนรอกินอย่างเดียว มาละได้ยินเราพูด
ก่อน อย่างนี้ ว้าว เสียงอะไรกันกระดอกกระเดียละสัว
<laughs> เมื่อยเดียวหนูกูก็เมื่อยด้วยหนู
โอ้
ยังชอบแปลงไม่วิ่งมา
อยากที่ไป เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
เจอแล้วเจอแล้วเจอ
มาแล้ว
สองเสียงมัดมึงอ่ะ
งับใครงับกูอะ เดี๋ยวทีนี่อยู่นี่
พี่ตัวเล็กเอา
แรงแล้ว
เอาหมดเนี่ยตัวเล็กอ่ะ
ตกของหน้า
ลูกแดงมึงเอาไหม
โตเมียว
อ้าวก็ตัวเล็กเอาหมด
โอ้เล็กเกิน
แทงแล้ว
เดี๋ยวขอก่อน ขอก่อนแป๊บนึง
อยู่ไหน
ยังไม่เห็น ส่งลูก
อันนั้นตันวะผมว่า
เจาะดูนี่ก่อน
ตันปะวะ
เจาะดูนี่ก่อน acting เยอะจังเลยพี่เชีย โอ้คอขาด
หักแล้วมั้ง
โดนเหรอ
ไม่ใช่
จะหนูไปไหนวะ
หน้ามันเหรอ เออพี่ทำไม
ปุ๋ยใช้จะปุ๋ยกัน ปุ๋ยเคมีอ่ะ
ดินตายหมดแล้วดินเค็ม
ดินมันเค็มปะ
เสียงพวกเลี้ยงวัว
ใช่ไหม
เสียงกระดิ่งวัว
เนี่ย เฮียนึกว่าหล่อนแล้ว
ไหนอะพวกวัวอยู่ไหน
ข้างทางรถไฟหรือเปล่า
ไม่ใช่แล้วไม่ใช่เสียงมันอยู่ใกล้ๆเนี่ย
โอ้เสียงมันอยู่ โอ้เสียงมันอยู่ไกลลมมันพัดมามันก็เหมือนใกล้เนี้ย
อยากเห็น
ไม่ใช่ร้องเดียวนะเรียก เออ น่าจะ ตอบ
โจ๊ก เดี๋ยว ขยับตัว
นี่กลับบ้านแล้ว
อยู่ไม่ได้แล้ว
กลับยัง
ครับ
เดินกลับนะ
นู่นไปแล้วไอ้นู่น
เดินลัดทุ่งแล้ว โอ้เหงา
ต้นไม้นู่น กลับไปแล้ว
นู่นน่ะตามที่มืดไปนู่นน่ะ
พันเดียวกันเนาะพี่ว่า แดงในโลก
ก็ลองใช้ มันใหญ่มันจะ
เอ้าทำไมไข่ น้ำเหลือง
ตุดเลย
เหรอ อ๋อถ้าโดนตัดไปไข่ไม่มี มันเยี่ยวอ่ะ เจ๊ เจ๊มันเยี่ยว
มึงลองตัดไข่มึงออกดิมึงเยี่ยวยังไงล่ะ เออ
อ๋อตัดไข่ออก
ถ้าไข่มันออกให้ตอนเหมือนตอนชาวบ้านตอนมันจะไม่ผสมพันธุ์แล้ว
เดี๋ยวดิ
ไข่แดงมีไข่
เอายางรัดแถวอีสานเอายางรัดหำเลย
อ๋อ อ๋อไม่ให้ อันนั้นได้
ไม่ให้น้ำไม่ให้มีน้ำอสุจิ ถ้างั้นมันจะติดสัตว์เวลา เดือน8เดือน 9
เที่ยงลองรัดมึงดิ
ไม่เอาเจ็บ
เวท
ตายมึง <laughs> รัดถ้าเป็นคนนะ หมาคนนะ
ตายไปรอ
โอ้ได้ยินเสียง
ปลายหางเว้ย ปลายหาง
เหลือดิ
ดื้อดื้อ
มันเป็น
คือหางเอาหางขาด
หัวหรือหนู ไอ้เหี้ยปากมัน <laughs> กูล้วงไปกัดกูอีก เห็นไหมตีนดันขึ้นมา
อืม ตุยตุย
ตีนหน้าหรือตีนหลัง
ตีนหน้าดิ
ขุดแม่งตั้งแต่ตรงนู้นมา อุ้ยตัวใหญ่อยู่ดูหางมันอะ
เนี่ย ลองวะ
งัดออกเลย
ตัวออกก็ออกมา
ทุบดิ
อ๋อแซะแซะ
ตายแล้ว เฮ้ย
เรียบร้อย ปึ๊บตีโป๊ะ
อ๋อ
จุกนั้นมันยังไม่ตายนะ ตอนนี้
โป๊ะอีกแล้ว
เหี้ยพวกมันจะสับมือกู มวยจับผูก
เหลืออีกสองแล้ว
ที่สองแล้วสามแล้วสามกับตัวแรก เฮ้ยโอ้ย
เฮ้ย เฮ้ยแล้วเอ๊บ
เฮ้ยลงเหือบเลย
ลงตัวใหญ่ป่ะเนี่ย ไปแล้วไปแล้วเร็วเร็วลงรุ่นแล้ว เหยียบหัวได้แล้ว นอนว่าเหยียบหัวเลย โอ้โหทุกห้องนี้เยอะว่ะ โอ้โห
5 ตัวแล้วอ่ะ
เต็มหมดเลย
หมดยัง
เรียบร้อย ห้าตัวแล้ว
เฮ้ยเอามาแล้วแดง
แดงมาเนี่ย
ทางนี้แล้วเร็ว
หมดแล้ว
มานี่มานี่มานี่
หมดอุ่น
หมดว่าคอกนี้คุ้มเว้ย
ดูดิดูดิมันดูมันดุดเดี๋ยวมันดุดหาหนู
มาได้แล้วได้แล้ว
เนี่ยรูเนี่ยสีเนี่ย
คอกนี้คุ้ม
เนี่ยมันตัวเนี่ยฟาด เฮ้ยนี่ก่อน
ดูนั่นไอ้แดง นั่นอยู่
ดูแม่งตลาดตลาดเป็น หลบหน้าเลย
เมื่อกี้ลูกคิดกี่ตัวห้าตัวเหรอ
ต้อง แดง
ห้าหกตัว
โอ้ คุ้มเลยเมื่อกี้นี้
ตัวแรกตัวนะ
กี่ตัวแล้วปืน7-8 ตัวแล้ว
เจ็บมันตายเลย
อีสานม่วนคัก เห็นขุดหนูสองตัวป๊าดป๊าด
โอ้ย
หนูสองตัว อย่าลองเป็นตายขุดกัน7-8 คนเปียกกัน
ตายไปหมดเลยโอ้ยยังไม่ตายว่ะ
หนูตัวสองตัวกินกันหมดหมู่บ้าน
ตีตี
ที่หายมองหน้ากูว่า ไม่ตายไม่ตาย
ติด
มึงจะตายไหม มึงจะตายไหม
เละ
ตายไหม
เละ
เละ
มึงก็ตีอย่างเดียวอีกเหี้ยไม่
หมดเลย
ที่หายมองหน้า ที่หายมอง
ถึงเวลาทำมั่ง
เพลงนี้ไอ้จอยชอบมากเลย มันร้องได้
อ๋อ
ไอ้รถไม่ยอมขายว่ะไอ้ เหลือม
เออ
อ๋อตัวถามแค่นี้
อาจจะไว้ทำอะไร
ไม่รู้
มันแพงไม่ต้องหาเก็บ
เออเอามา
ผมยังเก็บไว้เลยขนาดมันยังไม่ติดเลย
เอ้ยมันไปจุดรูนู้นอีกเหรอ
โอ้โหอะไรเนี่ย
เจออีกแล้ว
ขนมจีนเนี่ย
เจออีกแล้วเจออีกแล้ว
กี่หาง เวียนห่างเดียวอะ
มันคุย
ห่างเป็นขนมจีนเว้ย
เดี๋ยว เฮ้ยใส่บิ๊กบึ้มน้อยตัวเนี้ย โอ้ดุด นี่นะไม่ถ่ายทำมันบ้างมันนะ
เฮ้ยเหลิมเอาดิ
กัดหญ้ากัดดินแล้ว
เดี๋ยว
กัดหญ้ากัดดินนี่ความสนใจแล้วน่ะ
โอ้ยมาแล้วตัวโอ้ตัวใหญ่ไว้ตัวนี้เหยียบหัวเหยียบหัว
โอ้ตัวเนี้ย เดี๋ยว
ตี
เดี๋ยวนี้มึงก็ปล่อยนั่นโลัก
ต วนี้ตัวใหญ่เว้ยตัวใหญ่
เหมือนกูเลย
โอ้โหตัวนี้บักบิ๊กเดอะบิ๊กตัวนี้
ตายไปวันนี้
ตีอีกทีนึง
เดี๋ยวนี้มาแล้ว
ยังเหลืออีกนะโอ้โหเยอะว่ะ นี่คุ้มแล้วเนี่ย
อยู่เนี่ย เอาเนี่ย ยิงมาไก่ตีชิบหายหนูไม่มีมันเลย คงใหญ่หนูเพียบเลย
เยอะ ตอนไหน เออเมื่อคืนนี้รถพวกพี่ได้ออกไปกันปะ ใช่ไหม
ตอนไหน
เดี๋ยวเอ้ย
เดี๋ยว มีตะกี้เข้ามา
เหรอ
มีหนึ่งขี่เข้ามา3 ทุ่มกว่าตี เว้ยกูจะดูไอ้
ไม่ได้ดูอีก
แคนซีวัวแหละ เหี้ยคนสุดท้ายเสียงเพราะไม่เพราะไม่รู้เลยไปส่งเจเลาะอยู่
หนังฮะ
ที่ว่ามันเพี้ยนไม่เพี้ยนนั่นเหรอ
กูไม่ได้ดูเลยเหี้ย
เออไอคนสุดท้ายเพราะอะ
ไม่ได้ดูพี่ไม่ได้ดู
ไหนสอนดิ
โคตรชอบเลยผมมันติด
เหมือนกัน
ใครมามั้งใครมา
เมื่อคืนไม่ได้ดูเลยไปงานศพกลับมากลัวมาส่งไม่หมวยไม่ทัน
ใครมาพี่
กลับมาก็ไม่ได้ดูอีกหาย
ใครมา
มันมีวันหนึ่งที่ไอ้ดำๆร้องโอ้โหร้องพงศิษฐ์ครับพี่
เสมอ
เออ
ฟิล์ม
เดี๋ยวดิโอ้โห
นี่ฮะ
เดี๋ยวตีจะพึ่งหนุ่มตัวนี้
ตามไหม
พอ
นักร้องซ่อนแอบ รถสภาพยางรั่วไปส่งแกมคืน ซิ่ง
การเลย
มา
อุ้ยมันไม่ใช่รุ่นต้องการแล้วใหญ่แล้วเนี่ย
เฮ้ยยา ได้อยู่
ลงเส้นเลย
วันนี้อ่ะ
เป็นลังเลยตรงนี้
เห็นไหม
ต่อไปอีก เฮ้ยเดี๋ยว
แล้วไม้
ขาดเลยมาดูก่อน
หางขาด
พอ
เรียกขวดนี่
ก้อนไข่ก็ออกเลยแหละ
จะขึ้นบนเนี่ย
3 ตัวเลย
เดี๋ยว
ตัวใหญ่ปั้ง เรียบร้อย
เฮ้ยตัวนี้ หนูหรืออะไรวะ
ตาย
โอ้ยตีเล่นไฟแตกเลยมั้ง เหี้ยเนี่ย โอ้โห
โอ้โหหัวเละ
เละเลย
หัวเละเอาเลยที่กูเสียดาย
เอาวะ
ได้
ฮะ
เอาไปเดียว
เอาดิ
ยิ่งขุดยากๆก็ไม่เอาเลย
ดูจับ
ลองดูดิ
โอ้แน่นอนว่ะ
ไหนวะเมื่อกี้นะ
เพียบเลยอยู่ใต้ดินนี่หนูเนี่ย